อ้าวฮัลโหล สวัสดีทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
อ๋อหาหนังอยู่เนี่ยถ้าเกิดสั่งทางเน็ตเนี่ยแม่งถูกกว่าไปซื้อที่ร้านอีกนะ
โอ้โหน่าสนเนอะเดี๋ยวมาดูด้วยล้างน้ำแป๊บเดียว
เอาเฮ้ย ทำไมมันหน้าแดงวะเนี่ยคงไม่มีอะไรมั้งช่างมันแล้วกัน เฮ้ยทำไมตังค์หายเนี่ยไม่ทันได้โอนไปไหนเลยนะหายได้ไงว้าย
เฮ้ยเคนโดเป็นไร
เนี่ยดูดิตะกี้ดูเลือกหนังอยู่ดีอยู่ดีตังค์ก็หายเนี่ยไม่ทันได้โอนไม่ทันได้สั่งเลย
เฮ้ยหรอแล้วไปทำอะไรมั้งวะเนี่ยถึงไม่ตังหายได้อะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะอ๋อแต่ตอนเข้าไปเลือกหนังอ่ะมันเจอหน้าแดงๆแต่ก็มันก็แค่มันก็มีให้กดดำเนินการต่อก็กดไปไม่เห็นไม่น่ามีอะไรนี่
เฮ้ยนั่นโอ้โหช่องโหว่ตัวดีเลย ที่แสดงไม่รู้เนี่ยหน้าแดงคืออะไรมาเดี๋ยวสอนให้เลยหน้าแดงคืออะไร
ครับสวัสดีครับวันนี้กลุ่มของเรานะครับก็จะมาพูดเรื่อง SSL Certificate ว่ามันคืออะไรนะครับ ปึ๊มเรามาดูกันหน่อยนะครับ ครับเพื่อนๆที่เคยใช้เนี่ยเว็บไซต์เบราว์เซอร์ IE นะครับเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันบ้างไหมครับถ้าเจอนะครับแนะนำให้เปลี่ยนเบราว์เซอร์ออกไม่ใช่นะครับ เอาแล้วเพื่อนที่ใช้ Chrome เนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันบ้างไหมครับหรือ Firefox ก็อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับที่อยู่เนี่ยเงินของเราเนี่ยถูกใครก็ไม่รู้ขโมยไปครับโดยที่เราเนี่ยเป็นคนเปิดช่องโหว่ไว้เองครับดังรูปนี้ครับคือเราเปิดประตูหน้าต่างบ้านไว้เองก็จะทำให้ถูกขโมยเงินไปได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากเจอนะครับครับก่อนเรามาดูเลยว่าก่อนเราจะรู้ว่า SSL Certificate เนี่ยคืออะไรนะครับเรามารู้กันก่อนว่า SSL เนี่ยนั้นคืออะไร SSL ครับหรือ Socket Secure Socket Layer นะครับคือมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่รับส่งทางผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวอย่างที่มีให้เห็นกันก็คือเว็บไซต์ธนาคารต่างๆนะครับ Facebook สังเกตได้จากตรง URL ของเว็บไซต์เหล่านั้นนะครับจะเป็น HTTPS แทบทั้งสิ้นนะครับ ที่ต้องมีมาตรฐานนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าการรับส่งข้อมูลแบบธรรมดาเนี่ยหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ HTTP เนี่ยมันสามารถที่จะถูกดักขโมยข้อมูลกลางทางได้ครับเหมือนการดักฟังทางโทรศัพท์ การที่เปลี่ยนมารับส่งข้อมูลผ่าน HTTPS เนี่ยจะเป็นการป้องกันไม่ให้สามารถดักฟังข้อมูลไปใช้ได้เองครับ ต่อไปนะครับ cert ครับ cert คืออะไร cert คืออย่างนี้ครับ cert คือพี่เป้ครับหมอไม่ใช่นะครับนี่ cert คนละรูปแบบครับผิดเป้าหมายนะครับ ปึ๊บ แล้ว cert คืออะไรครับ certificate ก็คือใบรับรองความปลอดภัยที่ถูกออกโดยผู้ให้บริการ certificate ที่น่าเชื่อถือครับซึ่งหน้าที่หลักของมันก็คือทำให้เวลาเข้าเว็บไซต์ของเราที่เป็น HTTPS แล้วเนี่ยมันทำให้เว็บไซต์เราเนี่ย เป็นแสดงเป็นสีเขียวครับ ถ้าเว็บไซต์ที่เป็น HTTPS แต่ไม่มี Certificate เวลาเราเปิดเข้าเว็บไซต์เบราว์เซอร์ไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงน่ากลัวน่ากลัวครับซึ่งการที่เข้าเว็บไซต์ที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยอาจทำให้เราเนี่ยสูญเสียข้อมูลหรือทรัพย์สินไปได้นะครับเมื่อเราทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์อะไรที่เราต้องการ SSL Certificate บ้างครับ เว็บไซต์ที่มีการรับส่งข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับ ข้อมูลที่ถ้าหากถูกขโมยไปแล้วเนี่ยจะเกิดความเสียหายได้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองครับ เว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยจำเป็นต้องมี SSL Certificate ครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูล หรืออาจจะใช้เพื่อให้เว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยดูน่าเชื่อถือก็ได้ครับว่าข้อมูลที่รับส่งให้กับเว็บไซต์นั้นเนี่ยไม่สามารถถูกดักขโมยข้อมูลไปได้นะครับ
ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าการออก certificate เนี่ยต้องออกโดยองค์กรใหญ่ ๆ ที่ได้รับความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งการออกแบบนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายทำให้บางเว็บไซต์เนี่ยเลือกที่จะใช้ การออก certificate เอง พอเราเอาเว็บเบราว์เซอร์ของเราไปเข้า cert ที่ออกเองพวกนั้นก็ทำให้เว็บเบราว์เซอร์ไม่รู้จักนะครับ แต่ในกรณีที่เรามั่นใจว่าเว็บนั้นเป็นเว็บที่ถูกต้องแน่นอน เราก็สามารถโหลด cert มา install ในเครื่องครับ โดยอันนี้ยกตัวอย่างใน Google Chrome ก็กดมุมขวาตั้งค่ามาที่จัดการใบรับรองนะครับ แล้วกด Import ตามรูปครับผม มันก็จะเด้งหน้าต่าง Wizard ขึ้นมา แล้วก็กด next จากนั้นก็กด browse และเลือกไฟล์ cert ที่เราได้โหลดมาจากเจ้าของเว็บไซต์นั้นนะครับ แล้วก็กด next ขึ้นไป เสร็จแล้วเครื่องก็จะถามว่าต้องการลง cert แบบไหนก็ให้เลือกตามลูกศรเลยนะครับผม แล้วก็กด next ต่อไปครับ มันก็จะมีหน้าต่างยืนยันว่า ให้เรากดยืนยันนะครับ ก็คือกด finish แล้วการลง cert ก็จะเสร็จสิ้น หลังจากนั้นถ้าเกิดเราลงไปแล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าเว็บไซต์นั้นๆไปแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะเจอหน้าแดงอีกนะครับ ถ้าเกิดเราเจอก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะกำลังโดนโจมตีอยู่นะครับ ฟินครับ แล้ว อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาในสไลด์นะครับ ที่ว่าถ้าเกิดใครอาจจะฟังไม่ทันเนี่ย ก็สามารถกด pause คลิปแล้วก็มาอ่านเนื้อหาที่เราได้แทรกไว้ท้ายคลิปอันนี้ได้นะครับ ครับผมสำหรับกลุ่มของผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่มานั่งฟังมากครับ
เนี่ย cert มันเป็นอย่างนี้แหละ เข้าใจยัง
อ๋อแหมไม่ง่าย
เอ้ยโหถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเสียตังค์เพิ่มอีกแล้ว ถ้าไม่รู้จักมันเนี่ย
อ๋อขอบคุณมาก
โอเค